หัวใจช้ำ เออเออเอาโดด
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไงแหละ
คือคนอยู่ในที่ทำงาน เฮ้ยไม่ใช่อย่าเพิ่งกระโดดดิเองต้องรอให้พี่บอกก่อน
โดนแล้ว ว่าเราปวดขา
เฮ้ยเอาใหม่เร็ว
ขาผมตึง
เอาใหม่เอาใหม่รอบนึง
ไอ้คนขาตึงมาโดน
เฮ้ยเร็วดิ
โดนยัง
เร็วไป อันนี้กี่เมตรวะ
ไม่รู้
มันวัดระดับเมตรไป
ใช่เหรอ
ไอ้บ้าเองยังไม่รู้เองจะไปเองจะไปวัดยังไงที่คอม เออชักโครกน้องเยอะอย่าไปขยมอย่างนั้นดิ กดแค่รู้ว่าไม่ลง
เจ็บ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 
ก็คือว่าไม่ได้ แหละ
เจ็บอาจารย์เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอาเอาก่อนแน่ เอาก่อนเร็ว
เฮ้ย
โอ้ยจริงๆก็เหยียบได้เลย
เอาก่อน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 
เออ ก็นั่นแหละ
เนี่ยมันเราก็ทางก่อนก็
แล้วไปเหยียบปั๊บ
ไม่ใช่เอาก่อน
จบแล้ว
เหยียบแล้วเนาะ โอ้ยจังเลย สามคน
มังกรรบกวนหน่อยเร็วอ่ะมาทำให้หน่อย เร็วเร็ว
สวัสดีครับ
กระโดดเร็วกระโดดกระโดด
เสร็จแล้วไง
หนึ่งไงเอาเลยอย่าเพิ่งยังไม่ยัง
โดนแล้ว
ยังไม่ได้จับเวลาเลย
โดนแล้ว
เอาไหม
อ้าวโดน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไง จบ
ไม่ใช่
เอาโดนแล้วพอแล้วดีนะหายโค้เนี่ยดีสุดแล้วเนี่ย
อย่า ไปเลย
มันเป็นไม้ที่ไอ้เขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าเป็นตามตามตามไอ้นี่ตีนเติน
ตรงตำรา
คนคนตรงตำรา ยังอีกนะ กัดไปยุดเลย อุ้ย เออไปนั่งดีกว่าดิ ไม่เล่นแล้วมึงตาดีโปโกกูนั่งดีกว่า ว่าไง โค หัวใจช้ำ เออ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  เนี่ยมาก ถุงตา สีฟ้าเลยฟ้าดำ สีดำก็อีเก่า
รถมาแล้ว
ว่ามีพัน ดูเตียน